กำลังจะเดินทางมาที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่กำลังกั้นทางนะครับ ไม่แน่ใจแล้วครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ เดี๋ยวมารอชมนะ จะเป็นสองห้าห้าหรือเปล่านะ อ๋อด่วนพิเศษสี่สามนะครับ กรุงเทพ-สุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ผ่านบ้านคูบัวกี่โมงนะครับ สิบโมงสามสิบสองนะครับ ก็เวลาน่าจะดีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ